สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง null hypothesis เพิ่มขึ้นนะครับ จะได้เห็นภาพของ null hypothesis ชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อเรามี สมมติฐานเกิดขึ้นในใจนะครับ แล้วต้องการทำวิจัย เช่น อันนี้ผม จำไม่ได้แล้วว่าไปเอา สมมติฐานนี้มาจากไหน ก็โดยจะเห็นได้ทั่วๆไปในงานวิจัยนะครับ เช่นบอกว่าค่าเฉลี่ยของประชากรไม่เท่ากับ ห้าสิบ เป็นการตั้งคำถามขึ้นมาในใจเพื่อทำวิจัยนะครับ เช่นสมมุติว่าอันนี้เป็นบริษัทผลิต หมุดปัก หมุดปักบอร์ดนะครับ แล้วกล่องผลิตขึ้นมาเป็นกล่องเนี่ย แล้ว กล่องหนึ่งเนี่ยบรรจุ ห้าสิบ อัน แต่อยากรู้ว่ามันไม่ใช่ ห้าสิบ อันจริงหรือเปล่านะครับ มันไม่เท่ากับ ห้าสิบ อันจริงไหม ก็ตั้งขึ้นมาเป็นสมมติฐานแล้วก็เอาไปวิจัยนะครับ ประชากรในที่นี้ก็แปลว่าการผลิตทั้งหมดเลย สมมุติมีผลิตอยู่ หนึ่งล้านกล่อง บริษัทนี้ใหญ่มากผลิตอยู่ หนึ่งล้านกล่อง การที่จะต้องไป ไป ตรวจสอบทั้งหมด หนึ่งล้านกล่องเนี่ยว่ามีห้าไม่เท่ากับ ห้าสิบ อันจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไป ก็ทำการวิจัยโดยการหากลุ่มตัวอย่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งสมมติฐานนะครับ ว่ามันไม่เท่ากับ ห้าสิบ จริงไหม สมมติฐานที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่าสมมติฐานการวิจัย หรือเราเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า research hypothesis นะครับ หรือ research research R C H hypothesis หรืออาจจะเรียกว่า alternative hypothesis ก็ได้ alternative hypothesis ก็ได้นะครับ เป็นสมมติฐานที่เราต้องการรู้นะครับ ก็จะโยงไปถึงสมมติฐานอีกอันหนึ่งอย่างที่พูดในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือสมมติฐานในงานวิจัย เอ่อ สมมติฐานทางสถิติ statistical hypothesis หรือเราเรียกว่า null hypothesis นะครับ เราก็จะได้ null hypothesis ขึ้นมานะครับ ได้ null hypothesis ว่า ค่าเฉลี่ยเนี่ย ค่าเฉลี่ยของประชากรเนี่ยเป็น ห้าสิบ โดยเวลาเราตั้ง null hypothesis เนี่ยก็จะตั้งให้ ค่าเฉลี่ยหรือว่าค่าพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ย เท่ากับสิ่งที่เราตั้งขึ้นมานะครับ แล้วค่อย ไปบอกว่ามันปฏิเสธอันนี้หรือไม่ปฏิเสธ แล้วค่อยไปยอมรับสมมติฐาน ทางการของงานวิจัยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาที่ตัวอย่างนี้ เมื่อเราได้ สมมติฐานงานวิจัยมาแล้วว่า อยากรู้ว่ามันเท่าไหม อยากรู้ว่ามันไม่เท่าใช่ไหม เราก็ตั้ง null hypothesis ว่ามันเท่า null hypothesis ก็จะตั้งว่ามันเท่ากันกับอะไรสักอย่างเสมอนะครับ ถัดมาเมื่อได้ null hypothesis แล้ว ดังนั้นสมมติฐาน alternative hypothesis เนี่ยก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยไม่เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ เวลาตั้งก็จะตั้งแบบนี้เสมอคู่กันนะครับ null hypothesis เท่ากับ alternative hypothesis ก็ไม่เท่ากับ หรือ ถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยนอกจากมันไม่เท่า ห้าสิบ แล้วเนี่ยมันมากกว่าใช่ไหม ก็อาจจะตั้งว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ก็ได้ หรืออาจจะตั้งว่าน้อยกว่าก็ได้ แล้วแต่ว่าเราอยากเรามีแนวโน้มในการในความสนใจหรือว่าในทางที่เราจะศึกษาเนี่ยไปทางไหนนะครับ เช่นถ้าเราพบว่าเราลองสุ่มมาสัก สองสาม กล่องแล้วเราพบว่าเฮ้ยหมุดปักที่บริษัทเราผลิตเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ตลอดเลย เราก็มาตั้งสมมติฐานการวิจัยว่ามันมากกว่า ห้าสิบ จริงไหมเนี่ยนะครับ